เอาแล้วครับ เอาแล้วไม้ที่หนึ่ง
โอ้ย
หวานเจี๊ยบดูดิจะหวานหรือว่าจะขม
เจ้านี่นี่บ้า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 
บ้าฟะ
ไปนี่นี่นี่
เว้ยพันนี้เด้อ
นี่เนี่ยเลย
โอ้ยังเลยเลยยังเลยเลย
เลยเลย เจ๋ง
เว้ยเว้ยนี่เด็กคีเป้เลยเว้ย นี่เด็กคีเป้เลย เอ้ยเป้ตัดเป้ เว้ยพันนี้ละพันนี้ละอีอีตะมุนก็ เอาไปเอาไปหาเราดูดิ มอดได้วะ
ป้านั่น
โอ้โห
อี
พันนี้ละพันนี้ละหายใจตอนนี้อืม เปิดนี่
แต่บัวลี
นี่ก็เลยดิก็เลยดิ
ที่บอก
เว้ย พันนี้ละพันนี้ละอี โทซ่าหน่อยอีได้ นี่โอ้โอ้เมได้ให้โอ้เมครึ่งกิโลได้ได้นี่เออ
อีเลโบเลโบคือกิโลกะที่ในกว่านั่น ไอ้ป้ามาไว้เตนี่ดิ เนี่ยมึงว่ามาป่าป่า
ความเยอะที่โคตรดูเนาะ
พันนี้เหรอนี่ก็นี่
ลาลาดิเนาะ
อืม เออแก้ไว้อ่ะตอนนี้กว่าตำรวจก
ตอนบาชิโนก็เราก็โมดี
็
เขาชั่วโมงดูเว้ย
เออก็นี่
จะตาหรอ
เปิดเปิดเปิดเนี่ยเลยแหละ อี อีแล้วครับเอแล้วอีแล้วใครก็นี่เปิด
จ้าโมจิโก อีเลีย
ดอดูดอดู พันนี้รอพันนี้รออี
我们能多来来我们们参加也。
อ่าเธอเนี่ยเอบัดโดโดแบบตั้งก่อนเอหมอประมาณคีเมียวหมอแกครีเอเตอร์อ่ะ
啊，就不来办，跑到家里面头，呀这呀，
แกครีเอเตอร์อ่ะประมาณจะนี่ล่ะ
你这个嘛，咱那来弄吞吞，啊，给玻璃塞我们那里吧，
<laughs>
就不理了。
ตาเด้อ
มันได้ปลาเยอะมันก็พุ่งไปเนาะ ชื่อผู้หญิง
那你要提，那我提下你来录音，你跑哪里个在哪里？你要买这好，
บาเลบาเลฟ้าเอ
เนี่ยแล้วนี่เด้อ
เออ
这玻璃，去玻璃。
เออก็นี่ หวานเจี๊ยบ
อ่ะดอกดอกไม่เผื่อรับได้หน่อยยังไงเนาะ เดี๋ยวมาบ่ดอกเจ๊เลย
อี อะไรเลยจะที่ตัวมาหมด
พันนี้เลยเลยเราเอพันนี้เลยเลยเราแต่กันไอ้พัตตะไกพาฟีฟ่า ตะไกนมีจะแหละ
แอน
น่ะดอมีจะแหละ
อายุโดดูดิบ้า
ดอดีบ้านเนาะน้ำหมอฟ้า
โดมิโนจูจูไปไปตันดอลลาร์
ตันนี้เราเนาะเดี๋ยวมันก็เออตับเลยตับเลย
เออชุบเรีย。